ทางช่องเป็นสื่อกลางแนวทาง โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมครับ
สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชม สวัสดี เอฟ ซี แฟนช่องแฟนเพจคนขับช้างทุกท่านนะครับ วันนี้นะครับตามสัญญานะครับที่เซียนหล่อนะครับท่านบอกว่าจะมาวางแนวทางนะครับ แต่วันนี้นะครับท่านไม่สะดวกที่จะให้เรานะครับเดินทางนะครับไปหาท่านเพื่อที่จะวางแนวทางนะครับ แต่เซียนหล่อท่านยังคงให้เสียงนะครับในการที่ให้เราสัมภาษณ์อยู่นะครับ ต้องขอบคุณเซียนหล่อมากๆเลยนะครับที่ยังคงนะครับที่จะให้แนวทางของเราอยู่นะครับสำหรับแนวทางของเซียนหล่อนะครับบอกไว้ก่อนเลยนะครับสำหรับงวดนี้นะครับน่าจับตามองที่สุดเลยนะครับสองหางนะครับเช่นเดิมนะครับสำหรับสามตัวยังคงหนึ่งหางเช่นเดิมนะครับท่านผู้ชมนะครับสำหรับท่านใดที่ตามแนวทางของเซียนหล่ออยู่นะครับในงวดนะครับของงวดที่ผ่านมานะครับเซียนหล่อท่านให้ห้าเจ็ดนะครับในวันนั้นท่านบอกว่าท่านจะให้เจ็ดห้านะครับแต่เผอิญวันนั้นท่านก็คงที่จะเห็นกล้องก็คงต้อง อาจสับสนนิดหนึ่งเลยห้าเจ็ดไปหลายท่านก็อาจจะได้โชคกันนะครับแต่ guideline ที่เราไปทำคลิปแรกนะครับของวันนั้นนะครับท่านบอกว่ามีแปดนะครับสำหรับงวดนี้นะครับท่านให้มาแล้วนะครับโดยการสัมภาษณ์ทางเสียงผ่านทางโทรศัพท์นะครับย้ำว่าเป็นแนวทางเป็นความเชื่อส่วนบุคคลเท่านั้นนะครับโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมเซียนหล่อก็ยังคงเป็นแนวทางเท่านั้นนะครับถ้าชอบก็นำไปวิเคราะห์นะครับเลือกซื้อฉลากกินแบ่งรัฐบาลนะครับถ้าตรงใจกับอาจารย์ท่านอื่นก็สามารถนำไปลงทุนได้เลยนะครับตัวเลขจะเป็นตัวไหนอย่างไรนะครับสำหรับท่านใดเข้ามาครั้งแรกนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะครับแล้วก็พิมพ์คำว่ารอไว้เลยนะครับไปรับชมคลิปเสียงพร้อมๆกันนะครับย้ำว่าเป็นความเชื่อส่วนบุคคลและเป็นแนวทางเท่านั้นไปรับชมคลิปเสียงกันครับผมไป
บอกเจ็ดสองมันก็ผมว่าผมนั่นผมได้เลขแปดออกหน้าเลย ผมมาบอกอะ
อืม ที่ที่ว่าว่าอันบอกว่ามีไก่ไล่ตัวแรกก็คือว่า แปดสองเลขแปดเนาะนั่นก็คือว่ามาแปดสองแปดสี่ ครับต่ออากาศบันไดหมายถึงว่าจังใดครับผมอยากพี่น้องเพิ่นว่าติ
ครับย่านพี่น้องย่านพี่น้องคนว่า
พี่น้องเพิ่นท่วงติ
ครับ บอกกันจังซี่ได้บ่ ครับ ไปหาพี่น้องที่เก้านั่นละ
โอ้ก็ก็ก็คือว่าบ่อยากให้ไปถ่ายเห็นหน้าเห็นตาเนาะให้เสียงสิแต่ให้ออกเสียงได้แม่นบ่ครับ
เสียงได้อยู่
อ่านะครับผมนะครับท่านผู้ชมเด้อนะครับขอขออนุญาตออกเอาเสียงออกมาอากาศได้บ่ครับเสียรอครับ
ครับที่เขียนบอกเพิ่นไปเลยบ่ได้บ่ครับ
อ๋อ
คือ
ครับได้อยู่ครับผมเดี๋ยวผมเขียนบอก
เออ
เอฟ ซี ไปเลยคือว่าสามตัวของเซียนหล่อก็คือเจ็ดสอง
ครับ
แปดเจ็ดสองแปดสองแปดสี่อ่าพี่น้องเขียนตามเลยเด้อครับผมเป็นแนวทางเนาะตัวที่มักที่สุดของเซียนหล่อนี่ตัวไหนครับผมสำหรับสองตัวนี่ครับ
แปดเจ็ดสองครับ ครับ ก็ คันสิซื้อเจ็ดสองก็เสียดายแปดสองนี่แล้วก็สิล็อกไว้จังซั่นครับ
โอ้เว้าข้อแม่นน่ะก็สิให้เจ็ดสองก็เสียดายแปดสอง
ครับ
ก็เลยเอาแปดใส่หน้าไปเลยคือแปดเจ็ดสองไปเลย
ครับ
โอ้แสดงว่าสามตัวก็มีเจ็ดสองแปดสองแปดสี่ก็เลยเอาแปด
มันก็บ่หลายตัวครับ
โอ้แต่ว่างวดวังสี่เจ็ดสองนี่ก็ว่าดังคักดังแน่เด้เนาะเสียรอเนาะ
ครับ
บัดนี้มาสิมาดังแปดเจ็ดสองบ่แม่นอันล่ะบ่
เจ็ดสอง
บ่แม่นอันล่ะติ
ยังแล้วครับ
อ่าเสียรอบ่ได้ไปเดินทางไปจำหน่ายฉลากกินแบ่งรัฐบาลหม้องใดบ่ครับช่วงนี้
ตอน ไอ้แฟนไปผู้เดียวครับ
อ๋อแฟนไปผู้เดียวก็คือว่าตอนนี้บอกพี่น้องบอกน้องเนาะ
ถ้ายาก หาทั้งนี่อยู่ครับ
ครับก็ จะขออนุญาตเด้อครับเสี่ยรอนะครับฝากถึงพี่น้องนะครับเสี่ยรอเพิ่นบ่สะดวกที่จะให้ทายถ้ำเห็นหน้าเห็นตานะครับเพิ่นให้สะดวกในการโทรเอานะครับเด้อท่านผู้ชม
บอกอยู่ครับว่าถึงเนาะครับ
ครับสิบอกอยู่แต่ว่าบ่อยากให้ออกอากาศแบบเห็นหน้าเห็นตาเนาะ
ครับครับ
แต่แต่ทางเสียงนี่ยังอนุญาตอยู่คือเก่าเนาะ
ครับเสียงเสียงอนุญาตอยู่ครับ
ครับผมจะได้ครับ
รอหมู่
ขออนุญาต
หมู่เพิ่นเห็นเบิดแล้วละหมู่ผมไปขายเด็ก
โอ้ เป็นจะได้ก็ว่าคือว่าบ่อยากให้เห็นหน้าครับเพราะว่าพี่น้องเพิ่นให้ติให้พี่น้องเพิ่นว่า
มัน พี่น้องเพิ่น ครับ
ครับก็เข้าใจเซียนอยู่ครับผมเพราะว่าก็จังว่าแหล้วเนาะมันก็มีทางข้อดีกับข้อเสียนำกัน
ครับครับแม่นครับ
ครับผมก็จะได้ก็ต้องขออนุญาตเด้อนะครับในการเอาเสียงของเซียนรอมาแบ่งปันให้พี่น้อง เอฟซีของเฮา
ว่าเกิดเป็นหยังมามันสิรับได้บ่ล่ะพุ่นนะ
ครับเอา
ก็มี ก็มันได้บอกไปแล้วได้เฮ็ดจะได้เนาะ
ครับผมอาจะได้ก็เป็นกำลังใจให้เซียนรอครับ
ผู้เพิ่น เพิ่นสิเสียบ่เสียแล้วเพิ่นก็เสียมาเพิ่นก็ถืออยู่ได้เลยครับแม่นบ่
แม่นอยู่ครับเพราะว่ามันก็เป็นแนวทางนะครับผมก็บ่แม่นว่าแนวทาง
ครับ แนวทาง หมู่ หมู่หมู่เพิ่นซื้อนั่นถือบ่ถือคนมาว่าดอกว่าจะได้เว้านำ
แม่นครับถูกอยู่ครับ
แม่นครับ
ครับถูกโตใจเพิ่นมักนี่เพิ่นก็ซื้อนำก็ถูกโตเพิ่นบ่มักเพิ่นก็บ่ซื้อ
ครับแม่นครับ เพิ่นก็บ่ซื้อ
ครับก็เพิ่นก็ตามเป็นแนวทางจังงวดวางเสียรอให้ห้าเจ็ดเจ็ดห้าว่านั่นก็พี่น้องเพิ่นก็ได้มีโชคนำหลายเติบอยู่เพราะว่า
ครับครับ หลายเติบอยู่ครับ
ที่แรกเสียรอว่าสิให้เจ็ดห้าติดพอดีสั่นเห็นกล้องก็เลยให้ห้าเจ็ด
ครับ มื้อนั้นมันตื่น
โอ้ยเสียดายเนาะว่าซั่นก็สิได้ที่สามตัวตรงกับสองตัวตรงเลยเจ็ดห้าแต่พี่น้องเพิ่นก็ถืออยู่ดอก
ตัวตรงเลยเหรอ
เพราะว่าเลขมีหางเดียว
ครับครับครับ มีหางเดียว
ครับผมเดี๋ยวเดี๋ยว
อันนี้อันนี้ก็ซ้ำหางเดียวละมันเปลี่ยนแต้มซื่อๆครับ
ครับแปด แปดสองแปดสี่ แต้มแต้มขึ้น
แปดเจ็ดสองเนี่ย
โอ้แปดเจ็ดสอง
ว่าเจ็ดสองก็เสียดายแปดสอง
ครับ
ครับ มันผิดแต่ตัวหน้าซื่อๆ
ครับแล้วแปดสี่นี่เด้ครับผม
แปดสี่อยู่ใต้เลยครับ อยู่ใต้แปดแปดสองเลยครับ
เอา เอาสรุปก็คือว่าตัวใดเป็นตัวทั้งตัวเทิงตัวใต้ครับระหว่างแปดสองกับแปดสี่นี่ครับ
แปดสองกับแปดสี่ดิ
ครับล่าง
แปดสองเขียน แปดเจ็ดสองแล้วก็เขียน
บน
แปดสองแล้วก็แปดสี่สำนั่นแหละครับ
แปดสอง ทั้งใต้ทั้งเทิงตัวใดดีครับผมเพื่อ เอฟ ซี เพิ่นถามนะครับหมายถึงว่าแปดสองนี่จะให้ลงทุนทั้ง ทั้งบนหรือทั้งล่างสินะครับในความคิดของเซียนหล่อนะครับ
ครับเล่นไปเลยได้สองอย่างเลยครับงวดนี้
อ๋อไปสองทางเลยเนาะ
ได้สองทางเลยครับ
ครับอ่ะนะครับท่านผู้ชมเด้อนะครับเซียนหล่อบอกว่าแปดสอง แปดสี่นะครับให้ไปทั้งใต้ทั้งเทิงเลยนะครับบางท่านก็จะถามเนาะแปดสองเสียล่างหรือเสียเทิงสินะครับก็สรุปก็คือว่าได้ทั้งบนทั้งล่างนะครับท่านผู้ชมเด้อนะครับเป็นแนวทางนะครับเป็นแนวทางนะครับเป็นแนวทางในการหยิบจับฉลากกินแบ่งรัฐบาลในวันที่หนึ่งตุลาคมนะครับขอบคุณเซียนหล่อหลายๆนะครับที่ได้มาแบ่งปันให้กับพี่น้อง
ครับ
เอฟ ซี ของเรางวดหน้าขอตามต่อในเด้อเซียน
เหนือติดตัวจะบรรดาลโชคลาภการเงินการงานการค้าการขายไม่ดีดวงตกท่านใดซื้อหวยผิดผิดถูกถูกซื้อบนออกล่างซื้อล่างออกบนท่านใดสนใจเพียงท่านแจ้งชื่อที่อยู่และเบอร์โทรเรามีบริการเก็บเงินปลายทาง
ลั่นบ้านเลยน่ะเสียงนี่ว้าวว้าวเลย
ตอนเลขออกเนี่ยนะ
เออวันเลขออกยิ่งค่ะผมต้องบังคับนะเขาซื้อเหรียญผมเลย
อยู่อยู่ อืม
ไม่ไงมาซื้อเหรียญใช่ผมเป็นสี่สิบบาท
เออ
ผมสิเอาเลขให้ไม่ไงเอาโซ่ให้
อืม
เขียนให้พร้อม
เช่นไหนผมเวลาก้อนเลข
เขียนเจ็ดศูนย์สามพร้อม
ก้อนเลขสิออกนั่น
เออก่อนเลขหนูกับไปปุ๊บก็บอกเขาเลยรถรถืช่างนะตำเสาไฟฟ้าลมมันออกมาสามงวดแล้วรถช่าง
อ ม โอ้ รถช่างคันที่เข็นช่างไปนั่น โอ
แมนครับที่ช่างงวดแรกซื้อมาปั๊บ
้ ครับ
มันออกสองสี
งวดสองสี่
แมนออกสองสี
สี่สอง
เอองวดต่อมาออกสามสอง
สามสอง
งวดที่สามเมื่อกี้เนี่ยออกเจ็ดศูนย์สาม
สามตัวแตก
แม่นเพราะว่า
เออ
ทะเบียนรถเด้อมันมีทะเบียนรถมีเจ็ดเจ็ดศูนย์สามสามสองสี่
ครับ เอาสามงวดเลยได้นั่น
สามงวดติด
อ้าวงวดนี้
นี่งวดงวดนี่ก็เลยซื้ออีกตำรถใสอีกบัดนี้
ตำรถใส
แม่นตำรถสายกลางลำเลยก็เลยมั่นใจว่าสามสามนี่แหละเลขสามสามมันอยู่ตรงกลางเลยไม่ทันออกก็เจ็ดศูนย์
เอ อ ตำรถใสนี่หมายถึงรถหยังรถซุกบ้านเฮานี่ติ
แม่นเขาพ่วงมอเตอร์ไซค์ไปพ่วงมอเตอร์ไซค์ไปแล้วมัน
โอ้อ่ะบาง
แล่นลงไปมือวันพระซ้ำเด้
วันพระพร้อม
มันพระที่ก้อนมานี่แม่แม่มันพระนี่มันพระที่ผ่านมานี่แม่เอ้อมันต่ำเนี่ย
โอ อ่าตำรถใสเด้อพี่น้องนะครับตำ
แมน ต่ำกลางเลยก็เลยมั่นใจว่าสามสามนี่แหละ
พี่น้องภาคกลางก็เสียว่ารถใสแปลว่าจะไหนรถยังเขินรถรถยังเขินรถเข็นรถใสโอ้ยพวกเอิญมาถือกันครับ <laughs> รถเข็นเนี่ย
ใช่ เข็นงานนี่ไหม เออ
ภาษาไทยเขาเรียกอะไรรถใสเขาก็
รถอยู่รถอยู่รถอยู่
รถเข็นบ่รถนั่นน่ะโอ้ยผมก็เอิญมาถือนะครับภาษาลาวเขาเอิญรถใสครับ
เออรถเข็นรถเข็นนี่แหละ เป็น เป็นพ่วงมอเตอร์ไซค์ไปเนี่ยมันหลุดมันหลุดออกจากพ่วงบัดนี้มันแล่นลงไปหาถนนบัดนี้รถสร้างตำอีกบัดืนี้มือวันพระเลยบัดนี้หลังจากเลยออกกับรถสร้างกับตำอีก
ครับ อ ม สารวัตรต้องงวดเลยตัวไหนไหม
เนี่ยต้องงวดเลย
นั่นถือแล้วพี่น้องนะครับ
ก็เลยว่ามั่นใจแห้งกับรถสร้างคันนี้เพราะว่าออกมาสามงวดแล้วนะเหลืออีกงวดนี่แหละเหลืออีกงวดนี่แหละก็เลยมักเจ็ดศูนย์กับสามสามเนี่ยพระท่านออกเจ็ดสามสามนี่ก็ศูนย์สามสามนี่แหละ
อ่า อ่า แสดงว่ามาถือทางแล้วพี่น้องนะครับสำหรับงวดนี้เด้อนะครับผมเดี๋ยวจะขอเบอร์โทรอาจารย์จริงไว้พี่น้องอย่าเฝ้าโทรมาถามเบอร์โทรในอาจารย์จริงเด้อครับให้แอดมินเก็บเบอร์โทรไว้ก่อนแต่เกิดว่างวดนี้เขางวดหน้าแอดมินสินำไปฮอดอยู่หม่องใดก็ตามใน
มักตัวนี้คันเดียว เนี่ยตัวนี้แหละ นี่
จังหวัดมุกดาหารเนี่ย
คนคนขอมือไปเซี่ยวสามตัวอยี่มุกดาหาร
เอา
แต่ลองออกเบิ้ง
เอาคนดังเดินคนดังมุกดาหารตัวนี้ไหม โอ้อ่าอ่าเอานะครับ
แต่ลองออกเบิ้งล่ะ มือเต็มอยู่นี่มันขอไว้อยู่
พี่น้องถ้าท่านใดเห็นนะครับเด้อนะครับอย่าลืมอุดหนุนนำเด้อนะครับอย่าลืมอุดหนุนนะครับผมเพราะว่าอาจารย์จริงมันกลับไปขายของอยู่พุ่นนะครับผมนะครับ